สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาแชร์วิธีการดึงข้อมูลจากเว็บไซต์ได้ใน แปด นาที ด้วยเครื่องมือฟรี แบบไม่ต้องเขียนโค้ดสักบรรทัด จะมีวิธีการยังไงบ้างไปดูกันเลยครับ โอเค เรามาทำความรู้จักกับเครื่องมือที่ว่านี้กันก่อนนะครับ เครื่องมือที่เราจะใช้ในการดึงข้อมูลจากเว็บไซต์ก็คือ web scraper dot io ซึ่งจะเป็นเครื่องมือ extension ฟรีบน Google Chrome และ Firefox เพื่อนๆ สามารถหาดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ web scraper dot io ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ในแคปชั่นให้ เราสามารถทำการติดตั้งได้เหมือนกับ extension ทั่วไปได้เลยครับ โอเค ตอนนี้เราก็พร้อมแล้ว เรามาเริ่มดึงข้อมูลกันเลยครับ โดยเว็บไซต์ที่ผมจะมาลองทำตัวอย่างให้ดูนั่นก็คือเว็บไซต์ TikTok โดยผมจะลองดึงข้อมูลของวิดีโอจากช่อง Skooldio มาให้ดูครับ เริ่มต้นจากการกดปุ่ม เอฟ สิบสอง บนคีย์บอร์ดเพื่อเปิดหน้าต่าง Developer Tool ขึ้นมาก่อนนะครับ เราจะเห็นแท็บของเครื่องมือ Web Scraper ขึ้นมาแล้ว แต่ถ้า Developer Tool ของเพื่อนๆ คนไหนขึ้นมาอยู่ด้านข้างของหน้าจอแบบนี้ ตัว web scraper dot io เนี่ยจะ request ให้เราตั้งค่าย้ายให้ไปอยู่ด้านล่าง โดยคลิกที่จุด สาม จุดตรงมุมขวาบนนี้นะครับ แล้วเลือกให้ย้ายไปอยู่ด้านล่างของหน้าจอ เราจะได้หน้าตาแบบนี้มาครับ โอเค ตอนนี้เราก็พร้อมแล้ว เรามาเริ่มดึงข้อมูลกัน เราจะเห็นข้อมูลวิดีโอเยอะแยะเลย ซึ่งถ้าเราสังเกตดูเนี่ย เราอยากจะทุกคนมองว่าคลิปแต่ละคลิปวิดีโอเนี่ยก็จะมีpattern ที่เหมือนเหมือนกันครับ แบ่งออกเป็นบล็อกๆ เราจะเรียกสิ่งนี้ว่า element ซึ่งแต่ละ element เนี่ยก็จะมีข้อมูลวิดีโอจำนวนวิว และชื่อคลิปวิดีโอนั้นๆ ประกอบกันครับ สิ่งที่ผมจะทำการ scrape หรือการดึงข้อมูลออกมาภายในคลิปนี้เนี่ย ผมอยากจะดึงข้อมูลชื่อคลิป แล้วก็จำนวนวิวออกมาครับ เริ่มต้นเลย เราจะต้องสร้าง sitemap ขึ้นมา โดยการคลิกที่เมนู Create New Sitemap จากนั้นก็คลิกที่ Create Sitemap ครับ ในส่วนถัดไปเราจะทำสองอย่างนะครับ อย่างแรกก็คือการตั้งชื่ออะไรก็ได้ครับ ผมขอตั้งชื่อตรงนี้ว่า Skooldio TikTok กับอีกส่วนหนึ่งก็คือ Start ยู อาร์ แอล เราก็จะสามารถ Copy ยู อาร์ แอล หน้าเว็บไซต์ที่เราต้องการดึงข้อมูลเนี่ยใส่เข้าไปได้เลย ในลิงก์ตรงนี้ก็จะเป็นลิงก์ของ TikTok Skooldio ครับ พอใส่ครบแล้วเนี่ยก็สามารถคลิกไปที่ Create Sitemap ได้เลยครับ จากนั้นขั้นตอนต่อไปเราจะมา Add Selector หรือกำหนดจุดข้อมูลที่เราต้องการดึงข้อมูลออกมา อย่างที่บอกไปว่าผมอยากจะดึงข้อมูลของแต่ละบล็อกหรือแต่ละ element ออกมาก่อนครับ ก็ให้เริ่มคลิกที่ปุ่ม Add New Selector ได้เลยครับ จากนั้นผมจะตั้งชื่อ Selector ไอ ดี ตรงนี้ว่า Element Video ต่อมาก็คือ Type ของ Selector ตอนนี้เราจะทำการเลือกข้อมูลที่เป็นบล็อกบล็อกออกมาก่อน เราก็จะทำการเลือก Type ที่เป็นชนิดแบบ Element ครับ ส่วนต่อไปเราจะทำการเลือกจุดข้อมูลที่เราต้องการครับ โดยให้เราคลิกไปที่ปุ่ม Select ตรงนี้ เมื่อคลิกแล้วหน้าจอเว็บไซต์เนี่ยจะให้เราเอาเมาส์ไปวางตามจุดต่างๆ แล้วก็จะมีกรอบสี่เหลี่ยมสีเหลืองขึ้นมา ตรงนี้เราอาจจะต้องใช้การเล็งให้ดีเพื่อเลือกจุดให้ครอบคลุมในสิ่งที่เราต้องการครับ แต่สำหรับใครที่คิดว่าการเล็งอาจจะยากไปหน่อย ผมมีอีกวิธีหนึ่งในการเลือก Selector ให้ครอบคลุม Element ทั้งหมด โดยให้เราคลิกเลือกข้อมูลที่เราต้องการ เช่น ผมจะคลิกไปที่ชื่อคลิปนี้ก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมจะให้ Web Scraper เนี่ยเป็นตัวขยายกรอบ Selector ให้คลุม Element ทั้งหมดเอง โดยคลิกไปที่ปุ่ม P นี้ครับ ปุ่ม P ก็คือการให้ Web Scraper เนี่ยทำการเลือกข้อมูลที่เป็น parent ของ Selector นั้นๆ ตรงนี้ก็ให้เราคลิกไปเรื่อยๆ จนกรอบสีแดงเนี่ยจะคลุม Element ทั้งหมดตามที่เราต้องการครับ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ข้อมูลมา หนึ่ง element มาเรียบร้อยแล้วครับ แต่สิ่งที่เราต้องการจริงๆ ก็คือการเลือกข้อมูลมาทุกๆ element แต่ไม่ต้องกลัวครับ เราไม่ต้องไปคลิกข้อมูลอย่างนี้ทุกๆ element แน่นอน สิ่งที่เราต้องทำก็คือการคลิกเลือกข้อมูลอันที่ สอง เพื่อให้เครื่องมือ Web Scraper เนี่ยจับ pattern ในสิ่งที่เราต้องการได้ครับ โดยเราจะคลิกไปที่ชื่อของคลิปถัดไป เราก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ element ทุก element เนี่ยกลายเป็นสีแดงโดยอัตโนมัติให้เราเรียบร้อยแล้ว พอเราเลือกเสร็จแล้วตรงนี้ต้องห้ามลืมนะครับ เราต้องมาคลิกตรงที่ Done Selecting ตรงนี้ก่อนครับ คือระหว่างที่เราเลือกข้อมูลจากเว็บไซต์เนี่ย มันก็จะปรากฏโค้ดตรงนี้เพื่อสรุปว่าเราเลือกข้อมูลตรงส่วนไหน แล้วเมื่อเราคลิก Done เรียบร้อยแล้วโค้ดก็จะมาปรากฏตรงส่วนด้านล่างขวานี้ครับ สำหรับ element เนี่ยเราอยากจะได้ข้อมูลเป็น pattern เดียวกันหลาย ๆ ชิ้นครับ ทีเนี้ยเราต้องติ๊กคำว่า multiple ตรงนี้ด้วย คือเราอยากจะได้ข้อมูลจากหลาย ๆ บล็อก เราไม่ได้ต้องการแค่ข้อมูลจากบล็อกเดียวนั่นเอง จากนั้นกด Save ก็เป็นอันที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็จะเห็นว่าเรามี selector ตัวแรกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้ระบุ element มาแล้วเนี่ย เราก็จะไประบุข้อมูลเพิ่มเติมที่เราอยากได้ภายใน element วิดีโอนี้อีกทีหนึ่ง นั่นก็คือชื่อคลิปแล้วก็จำนวนวิวนั่นเองครับ ก็ให้เราคลิกที่ element video selector ที่เราสร้างขึ้นมาได้เลยครับ เราก็จะเข้าไปใน level ของ selector ที่เราได้ระบุไว้นั่นเอง เมื่อเราเข้ามาแล้วเราก็เริ่มทำการ add selector ใหม่เลยครับ ข้อมูลอันแรกที่เราอยากจะได้ก็คือชื่อคลิปนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยผมจะใส่ชื่อ ไอ ดี ตรงนี้ว่า title ครับ และคราวนี้เราจะระบุตัว type ของ selector เนี่ยให้เป็น text นั่นเองครับ จากนั้นเราก็จะเลือกข้อมูลโดยคลิกปุ่ม select เหมือนเดิมเลยครับ พอกด select รอบนี้มันก็จะมีกรอบสีม่วงขึ้นมา ภายในกรอบสีม่วงนี้หมายถึง element block video ที่เราได้ระบุไว้ก่อนหน้านี้นี่เอง เพื่อที่จะบอกว่าอันนี้คือพื้นที่ของ element ที่เราเลือกไว้นะ เราก็จะเอาเมาส์เนี่ยหาข้อมูลตามที่เราอยากได้เหมือนเดิมเลยครับ รอบนี้เราอยากจะได้ชื่อคลิป เราก็ทำการคลิกเลือกที่ชื่อคลิปได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็คลิกที่ Done Selecting ได้เลยครับ และรอบนี้เราจะทำการดึงข้อมูลแค่ชื่อคลิปที่เป็นข้อมูลเดียวที่อยู่ภายใน element เท่านั้น จึงไม่ต้องทำการติ๊กที่ multiple แล้ว จากนั้นก็กดที่ปุ่ม save ได้เลยครับ ทีนี้เราจะได้ชื่อคลิปออกมาแล้ว ถัดมาเนี่ยเราอยากจะได้จำนวนวิวของคลิปมาด้วย ให้เราทำเหมือนเดิมเลยครับ คลิกที่ add new selector ได้เลย ผมจะตั้งชื่อ ไอ ดี ว่า View นะครับ เลือก Type Selector ก็จะเป็น Text เช่นเดียวกัน จากนั้นเลือก Select เพื่อที่จะเลือกข้อมูลจำนวนวิวตรงนี้ได้เลย เรียบร้อยแล้วก็คลิก Done Selecting ครับ ส่วนของ Multiple เนี่ยก็ไม่ต้องติ๊กเช่นกัน จากนั้นก็ Save ได้เลยครับ มาถึงตรงนี้เราจะมี Selector ทั้งชื่อคลิปแล้วก็จำนวนวิวที่อยู่ภายใต้ Element Video เรียบร้อยแล้ว เรามาลองคลิก Data Preview ที่ปุ่มขวาบนตรงนี้ดูครับ เพื่อลอง Preview ข้อมูลที่เราได้มา ถ้าข้อมูลขึ้นทั้งชื่อคลิปแล้วก็จำนวนวิวเรียงกันแบบนี้เรียบร้อย แปลว่ามาถูกทางแล้วครับ ต่อไปเราจะทำการ Scrape ข้อมูลกันต่อเลย ให้เราคลิกไปที่เมนู Sitemap Skooldio TikTok เลยครับ แล้วคลิกต่อไปที่ Scrape เมื่อเข้ามาแล้วก็จะมีส่วนของข้อมูลให้เรากรอกเพิ่มเติมอีก สอง ส่วนครับ ส่วนแรกก็คือ Request Interval นั่นก็คือถ้าเราทำการดึงข้อมูลจากเว็บไซต์หลาย ๆ หน้าเนี่ย เราจะต้องทำการทิ้งช่วงระหว่างหน้าเท่าไหร่บ้าง ในการดึงข้อมูลเพื่อที่จะไม่ให้เราโดนเจ้าของเว็บไซต์แบนเราไปนะครับ เราไม่ควรใส่ค่านี้น้อยเกินไป ให้เราตั้งค่า delay เนี่ยให้เหมือนกับคนคลิกเข้าเว็บไซต์มากที่สุดครับ ในที่นี้หน่วยเป็น millisec ครับ สองพัน millisec ก็จะเท่ากับ สอง วินาทีนั่นเอง กับส่วนที่ สอง ก็คือการทิ้ง delay ก่อนที่จะให้เครื่องมือเนี่ยทำการดึงข้อมูล เพราะว่าในการโหลดหน้าเว็บไซต์ของแต่ละคนเนี่ยมีความเร็วที่แตกต่างกันครับสำหรับคนที่มีความเร็วเนี่ยที่ไม่สูงมากเนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการโหลดหน้าเว็บประมาณหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยเราจึงควรตั้งค่าเครื่องมือให้ทิ้ง delay ก่อนการทำดึงข้อมูล เพื่อที่จะได้ข้อมูลที่ครบถ้วนครับ โดยทั้งสองส่วนนี้ผมจะใช้ค่า default ไม่เปลี่ยนแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มคลิกที่ start scraping เพื่อที่จะเริ่มทำการดึงข้อมูลได้เลยครับ เมื่อเราเริ่มทำการ scrape จะมีหน้าจอขึ้นมาครับ ตัวเครื่องมือเนี่ยจะจำลองเหมือนกับว่าเราเข้าไปกดบนหน้าเว็บไซต์ เพื่อทำการดึงข้อมูลมาให้เราครับ พอหน้าจอหายไปแล้วลองทำการ refresh ข้อมูลดูครับ เราก็จะได้ข้อมูล title และยอดวิวของแต่ละคลิปที่เราต้องการมาเรียบร้อยเลย ทีนี้เราก็จะสามารถ export ออกมาเป็นไฟล์ ซี เอส วี หรือ Excel ออกมาได้ครับ โดยคลิกไปที่เมนู Sitemap Skooldio TikTok แล้วคลิกไปที่ Export Data เพื่อให้เราสามารถใช้ประโยชน์จากข้อมูลบนเว็บไซต์เนี่ยนำไปวิเคราะห์ต่อยอดได้นั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เราสามารถใช้เครื่องมือ Web Scraper ตัวนี้ดึงข้อมูลจากเว็บไซต์ออกมาได้ ซึ่งวิธีการนี้เป็นเพียงวิธีการเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเว็บไซต์ปัจจุบันเนี่ยมี User Interface ลูกเล่นที่หลากหลายมาก ดังนั้นก็จะมีวิธีการใช้ Selector ตัวอื่นๆ ให้เราสามารถดึงข้อมูลจากเว็บไซต์ออกมาได้นั่นเอง และถ้าใครกำลังสนใจเรียนรู้วิธีการดึงข้อมูลจากเว็บไซต์ได้แบบนี้สามารถเรียนได้ในคอร์สออนไลน์ Web Scraping with Minimal Coding จาก Skooldio ซึ่งจะเป็นคอร์สที่สนุกมากเลยครับ เราจะได้ดึงข้อมูลจากเว็บไซต์ด้วยเครื่องมือ Web Scraper dot io โดยภายในคอร์สเนี่ยก็จะมีตัวอย่างการดึงข้อมูลจากเว็บไซต์จริงมากมาย ให้ได้ลงมือทำประกอบตลอดบทเรียนเลย และเสริมด้วยเทคนิคระดับ Advanced ที่จะให้คุณได้ดึงข้อมูลเว็บไซต์ได้หลากหลายรูปแบบมากยิ่งขึ้นครับ แล้วการรวบรวมข้อมูลจากเว็บไซต์จะเป็นเรื่องง่ายขึ้น ถ้าผมทำได้ คุณก็สามารถทำได้แน่นอนครับ ใครที่อยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับทักษะอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ และฝากติดตามช่องทางต่างๆของ Skooldio ด้วย รับรองว่าจะมีคอนเทนต์อะไรดีๆออกมาอีกเยอะแน่นอน สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ